ขบวน สี่หนึ่งห้า มาแล้วนะครับวันนี้ วันนี้ก็ช้า สาม นาทีเองนะวันนี้ วันนี้ก็ใช้ดีเซลรางมานะฮะ เอ่อ หลังจากที่ใช้รถจักร ทำมาประมาณปีสองปีนะนะราวนั้นแล้วนะ ส่วนรถจักรนี่ไปทำขบวนสี่สองหนึ่งนะฮะสายอุบลนะฮะ ก็น่าจะเป็น จี เอ นะสี่ห้าสองแปดนะฮะแต่ว่าไปทำสี่สองหนึ่งสายนู้นนะฮะ ส่วนสายหนองคายนี่ก็เอาดีเซลรางทำมานะฮะ ก็ไม่ได้เห็นนานแล้วนะสี่หนึ่งห้าใช้ดีเซลรางนะ <laughs> ดีเซลรางนี่ก็จะออกตัวเร็วกว่ารถจักรนะฮะ <laughs> กปลสี่หนึ่งห้าก็เปิดบีทักทายนะครับ